สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรเป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนสหัชชะ ดาวที่ได้ตำแหน่งมหาจักรมีกรอนบทหนึ่งที่พูดถึงความยิ่งใหญ่ของมหาจักรก็คือนะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจก็คือความเพียรพยายามการลงมือทำอะไรของคุณการมุมานะบากบั่นของคุณมันนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของ ความสำเร็จ จากการเข้าสังคมหรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางการพบปะเพื่อนฝูงสังคม ญาติพี่น้องในช่วงนี้จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นช่วงที่คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากๆเพราะว่าดาวอาทิตย์ก็คืออำนาจบารมีความเป็นตัวของตัวเองมีอีโก้อัตตาช่วงนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่ออยู่ในตำแหน่งสหัชชะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนสหัชชะ อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็เด็กถือไม้เท้า ราชาถือดาบ The Hierophant Emperor 7ดาบ 2ดาบ ราชาถือถ้วย แล้วก็ราชาถือไม้เท้า ว้าว การงานดีมากๆ 10ถ้วย การได้เฉลิมฉลองงานดูโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ดู มีในเรื่องของบุคคลขึ้นมาเยอะมากๆเป็นช่วงที่คุณจะเข้าสังคมเจอกับในเรื่องของคนใหญ่คนโตก็ได้หรือคุณจะได้พบปะวงสังคมที่มันเป็นในเรื่องของอิทธิพลหรือวงสังคมที่ ต่างไปจากเดิม อาจจะเจอคนที่มีบารมีสูงๆเยอะ หรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แบบนั้นก็ได้ เป็นเรื่องของบุคคลที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือสังคมของคุณจะเข้าไปในจุดที่ สูงกว่าเดิม ดีกว่าเดิม สภาพแวดล้อมดีกว่าเดิมก็ได้ เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ผู้ใหญ่ให้การผลักดัน หรือเป็นช่วงที่คุณจะผ่านเคราะห์ เพราะว่าไพ่ของพระขึ้นมา ถ้าคุณเคยพยายามหรืออยู่ในตำแหน่งที่สูงอยู่แล้ว เพราะดูคุณจะเป็นคนที่มีความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นในตัวของคุณ คุณเป็น Emperor มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้ว มีอำนาจ มีหน้าที่การงานที่ดี มีอีโก้อัตตาที่สูงอยู่เหมือนกัน ก็เป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตาในสังคม ชั้นหนึ่ง ก็คือมีสังคมที่อยู่ในระดับหนึ่ง แต่คุณจะเจอกับคน ที่อยู่ในระดับสูงกว่าคุณมากขึ้นไปอีก ก็คือคุณจะได้รับการสนับสนุน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือ คุณจะได้ถูกผลักดันแบบลับๆ จาก เจ้านาย จากครูบาอาจารย์ หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ที่จะหนุนนำหรือขีด หรือผลักดันให้คุณไปในเส้นทางที่ก้าวหน้าเติบโตมากกว่าเดิม คุณจะได้เจอกับบุคคลที่เยอะมากขึ้น เข้ามาสนับสนุน ก็เป็นจังหวะที่คุณจะได้รับ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาโชว์ถึงในเรื่องของบุคคล รอบตัวคุณ แล้วก็ในเรื่องของการงาน คุณจะมีไอเดียโปรเจกต์บางอย่าง คุณจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็นำเสนอสิ่งที่คุณเป็นอยู่ได้ สิ่งที่คุณคาดหวังได้ หรือ ไม่ว่าคุณทำอะไรในช่วงนี้ คุณจะถูกสนับสนุนหรือผลักดัน จาก ผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่จะ เหมือนกับจะดลบันดาลให้คุณไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ให้คุณได้ก้าวหน้าเติบโต เพราะมันเป็นในเรื่องของอีโก้อัตตา แล้วก็ความมั่นใจ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ งานจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ด้วยไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการงาน งานโดดเด่น งานมีชื่อเสียง เป็นคนที่มีคนเคารพหน้ายำเกรง หรือคุณจะเป็นคนที่คนอื่นรู้จัก เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะมากๆในช่วงนี้ ก็ บางท่านได้รับข่าวดีมากๆนะคะ การได้เฉลิมฉลองเนาะ ค่ะ บางท่านก็ถ้าทำเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์เบื้องหลังแบบนั้นจะดีมากๆ แล้วก็ถ้าใครทำงานประจำอยู่แล้ว หรือทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้ว เหมือนจะมีเรื่องของโอกาสการก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม งานของคุณจะเยอะมากขึ้นหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น แต่คุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไร มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายเติบโตบางท่านอาจจะเป็นงานที่2งานที่มองในเรื่องของโอกาสใหม่งานใหม่หรือความสำเร็จใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณหรือบางท่านอาจจะได้ขยับขยายเติบโตการไปรับตำแหน่งใหม่ในที่ไกลขึ้นหรือบางท่านอาจจะขยายไปในเรื่องของ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ต่างประเทศหรืออาจจะอยู่ เป็นงานที่อยู่ไกลจากที่อยู่เดิมมากขึ้นอะไรแบบนั้นเป็นเรื่องของการเติบโตหรือมองการไกลมากกว่าเดิมนะคะ งานโดดเด่นมากๆ โอ้พลังงานของ บุคคลขึ้นมาเยอะมากๆเป็นช่วงที่คุณจะได้เข้าสังคมที่สูงมากขึ้นคุณจะได้รู้จักกับวงสังคมที่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็ความสามารถของคุณก็จะผลักดันตัวเองทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตแล้วก็จะถูกหนุนหลังด้วยคุณจะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังบางท่านโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือ อะไรที่คุณนำเสนอไปจะได้รับการตอบรับที่ดี ขอให้คุณทำอย่างเต็มที่หรือเป็นตัวของตัวเองที่สุดแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณมีพรสวรรค์ ไม่ว่าคุณทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆบางท่านได้รับข่าวดีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณจะถูกผลักดันแบบลับๆก็ได้มีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จ ว้าว ไพ่ขึ้นมาดีมากๆงานของคุณดูจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงินของคุณ เหมือนคุณจะได้ในเรื่องของงานจากการทำงานประจำก็มีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องของ งานเบื้องหลัง งานเบื้องหลังงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์งานที่ทำเพิ่มเติมต่อจากที่ทำอยู่แล้ว เหมือนจะมีเรื่องของเงินลับๆอาจจะเป็นงานลับๆก็ได้ที่คุณจะได้เงินเพิ่มเติมเข้ามา ก็มีโอกาสที่คุณจะมีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์หรือ ความภาคเพียรของคุณก่อนหน้านี้ในเรื่องของงานงานเติบโตเงินก็จะเติบโตขึ้นไปด้วยเหมือนกัน ช่วงนี้พูดจาหรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์การ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศสื่อโซเชียลโดดเด่นได้เงินก้อนหรือได้เงินเข้ามาในช่วงนี้จากงานประเภทนี้หรืองานที่คุณทำอยู่ มันจะก่อเกิดให้ได้รายได้หรือ อาจจะ ตำแหน่งเพิ่มขึ้นได้เงินฐานเงินเดือนที่มากขึ้นอะไรแบบนั้นหรือถ้าทำ เหมือนถ้าคุณลงทุนอะไรไปในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันจะก่อเกิดในเรื่องของรายได้ที่มันจะเพิ่มพูนเข้ามา มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะในช่วงนี้หรืออาจจะ เป็นช่วงที่คุณหาเงินได้มากหาเงินได้เยอะ บางท่านก็ปุ๊บปั๊บรับโชคเนาะ ก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากในเรื่องของงานซะส่วนใหญ่นะคะ อาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหม่เข้ามางานเร่งงานด่วนงานลับๆงานเบื้องหลังอะไรแบบนั้นที่คุณจะได้เงินตรงนั้น หรือบางท่านอาจจะได้เงินประกันเงินเข้าอยู่แต่ในส่วนของรายจ่ายก็ยังมีอยู่เหมือนกัน คุณเป็นคนที่แบบอาจจะรับผิดชอบ ครอบครัวหรือผู้ใหญ่ในบ้าน มันมีเรื่องของการใช้จ่ายตรงนั้น หรือบางท่านอาจจะ ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับ การซ่อมบ้าน การซ่อมรถ การ เสียเงินกับประกันบ้านประกันรถอะไรแบบนั้นก็ได้ ก็มีโอกาสจะได้เสียตรงนั้น แต่โดยรวมแล้วคุณจะได้เงินจากงานซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าในเรื่องของโชคลาภลอยช่วงนี้ยังไม่ให้เห็น เหมือนยังไม่ขึ้นให้เห็นนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของงาน เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ สุขภาพของคุณเป็นอย่างไร คุณเป็นคนดวงแข็งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินทางไปทางเหนือทางใต้ จะแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เดินทาง ไม่ว่าจะทางไหน คุณก็จะได้ในเรื่องของ connection การเป็นที่รู้จัก การมีอำนาจ มีบารมี มีชื่อเสียง ก็ การเดินทางเนาะ การเดินทางบ่อยๆ ก็ทำให้คุณอาจจะต้องปวดเข่า ปวดกระดูก ปวดเส้นเอ็นอะไรแบบนั้น หรือ อาจจะมี บางท่านก็อาจจะเป็นแบบปัญหา โรคที่มันหาสาเหตุไม่เจอ อยู่ๆก็เป็น อยู่ๆก็หายแบบนั้น อาจจะเป็นได้เหมือนกัน ช่วงนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของไมเกรนเนาะ ไมเกรน โรคเครียด โรคปวดหัว ด้วยในเรื่องของงานที่มันเยอะขึ้น ช่วงนี้เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนให้คุณผ่อนคลายอารมณ์ ดูหนังฟังเพลงหรือเปิดเพลงคลายเครียดบ้าง enjoy กับชีวิตบ้าง มันจะทำให้คุณอารมณ์ดีแล้วมันก็จะดึงดูดในเรื่องของโชคลาภเงินทองเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ ระวังอีกเรื่องก็คือโรคเก่าๆ โรคความดันอะไรแบบนั้น โรคเก่าๆจะกำเริบได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนโสด ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภความรักคนโสด คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่เจอคู่แท้ก็ยากเหมือนกันที่จะได้เจอกับความรักดีๆเนาะ ถ้าเป็นช่วงจังหวะนี้อาจจะ มันไม่มีไพ่ถ้วยเนาะ ถึงมีถ้วย10ถ้วยมันก็แปลได้ถึงการเฉลิมฉลอง อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มันนอกเหนือกับความรัก ความรักอาจจะไม่ใช่เรื่องที่คุณสนใจสักเท่าไหร่ในจังหวะนี้เนาะ คุณสนใจในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน การมีชื่อเสียง การมีอำนาจบารมี ช่วงนี้จะเด่นไปในทิศทางนั้นนะคะ คุณจะได้รับการเฉลิมฉลองในช่วงนั้น แต่ในเรื่องของความรัก คุณก็ ก็ไม่ค่อยได้โฟกัสกับมันสักเท่าไหร่ คุณโฟกัสในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของการงาน การวางแผน การใช้ชีวิต การวางแผนอนาคตของตัวเอง ในเรื่องของความสำเร็จ ก็ คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานหน้าที่ต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองหลุดพ้นจากภาวะของการเป็นหนี้เป็นสิน หรือเหมือนคุณจะก้าวเข้าสู่อีกระดับหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงาน ส่วนความรักมันอาจจะสวนทางกันก็ได้ เพราะคุณก็ไม่ได้โฟกัสกับมันสักเท่าไหร่ คุณอาจจะมีความรักที่ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ หรืออาจจะ ถ้าคนโสดที่แบบเคยมีความรักก็อาจจะเลิกลาหย่าร้างมาอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ สำหรับคนโสดโดยที่ยังไม่เคยมีความรักเลย ก็ช่วงนี้โฟกัสกับในเรื่องของการงานจะโดดเด่นมากๆนะคะ เพราะในเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ลงตัวในจังหวะนี้นะคะ ถึงดาวจะบ่งบอกว่าคุณจะได้รับความรักที่ดี แต่ว่าไพ่ขึ้นมาในพลังงานของการโดดเด่นในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะ ก็ถ้ามีอยู่แล้วหรือถ้ากำลังเกิดขึ้นก็ คบไปได้ คุยกันได้ แต่ก็ยังไม่ต้องไปฟันธงหรือไม่ต้องไป เจาะจงกับมันสักเท่าไหร่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้ดูจะกลมเกลียวกันมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องให้น่ายินดีเกี่ยวกับความรัก พูดคุยกันได้ลงตัวหรืออารมณ์ดีขึ้นในเรื่องของความรัก อาจจะได้ในเรื่องของการเดินทางการไปท่องเที่ยว บางท่านที่ ความรักมันมีความ toxic มากๆ ก็เป็นเรื่องของการเหมือนถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักเกิดความน้อยอกน้อยใจหรือมีปัญหาเล็กๆน้อยๆช่วงนี้ก็จะผ่านไปได้ ความรักจะดีขึ้นนะคะ เหมือนก็จะมองไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น หรือจะฟื้นฟูในเรื่องของความสัมพันธ์ดีขึ้น ความรักไปในทิศทางที่ดี อาจจะยังไม่ได้ข้อตกลง หรืออาจจะยังไม่เปิดเผยใดๆแต่ความรู้สึกมันก็ยังดีอยู่ หรือ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณขาดตกบกพร่องในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เนาะ ถึงจะไม่ชัดเจนแต่คุณรู้สึกมีความสุขก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ช่วงนี้งานยุ่งเนาะอาจจะเป็นช่วงที่คุยกันรู้เรื่อง อาจจะโฟกัสในเรื่องของการงาน การเดินทางในเรื่องของการงาน การเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง หรือเป็นช่วงที่อาจจะทำงานเยอะในช่วงนี้มีความยุ่ง แต่ความรักก็ยังโอเคคุณยังจัดการได้หรือ เป็นในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจคุณควบคุมได้ในสถานการณ์ความรักความรักโอเคค่ะไม่ได้ดูน่ากลัวหรือไม่ได้ดูแย่อะไรความรักไปต่อได้เรื่อยๆมีเกณฑ์จะได้เดินทางมีเกณฑ์จะได้ไปท่องเที่ยวหรือมีเกณฑ์จะเข้าสู่สังคมการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรแบบนั้น คือเป็นช่วงที่คุณจะไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็ อะไรที่มันเคยมีปัญหาดูมันจะลงล็อกลงตัวมากขึ้นค่ะดูมีความสุขดีนะคะในเรื่องความรักเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนสหัชชะเป็นได้ตำแหน่งดีเป็นมหาจักรนะคะ กักตัว ฉับไว ผจญภัย เหมือนกับไพ่ขึ้นมาบอกว่า ถ้าคุณอยากจะได้อะไรในสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะต้องเปิดตัวอยากจะมีความรักต้องออกจากบ้านอะไรประมาณนั้นหรือ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นกับคุณอาจจะได้เดินทางแบบปุบปับฉับพลันอาจจะแบบคุณจะไม่ได้อยู่นิ่งๆแล้วคุณจะไม่ได้แบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันจะมีเหตุให้ต้องออกจากบ้านหรือมีเหตุให้ต้องเดินทางมีเหตุให้ต้องไปทำอะไรเพื่อให้ในเรื่องของได้เงินได้ทองเหมือนยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินในช่วงนี้การเข้าสังคมจะนำมาซึ่งโอกาสของการได้รายได้โอกาสของความสุขโอกาสของการได้ความก้าวหน้าเหมือนคุณจะได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แต่เป็นการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว จะมีสิ่งเก่าๆมาให้คุณได้แก้ไขให้คุณได้จัดการหรือ บางท่านเป็นช่วงที่คุณจะได้การตัดสินใจทำอะไรเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเก่าๆก็ได้คันลองขึ้นมา คุณจะ เหมือนกับจะมีข่าวดีเข้ามาหรือเส้นทางชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปจากที่เคยอยู่นิ่งๆเงียบๆคุณจะได้เดินทางเหมือนเป็นเส้นทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่จะผลักดันหรือจะ ดลบันดาลให้คุณออกมาหรือ แก้ไขปัญหาบางอย่างหรือได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้คุณได้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์การได้เงินได้ทองได้ โอกาสของการเข้าสังคมการเดินทางการท่องเที่ยว เหมือนชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอะค่ะ คุณจะไม่ได้อยู่เงียบๆคุณจะได้ทำอะไรที่มันยุ่งขึ้นคุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้นคุณจะได้เข้าหาสังคมเยอะขึ้น แล้วก็นำมาซึ่งโอกาสการได้เงินได้ทองการได้ชื่อเสียง มันจะมีเกณฑ์การได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณได้ในเรื่องของความก้าวหน้าเจริญเติบโตการได้เงินทองแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงการได้รับข่าวดีมีงานมงคลการขึ้นบ้านใหม่หรือการได้ใน ไปในเรื่องของศาสนา การทำบุญไหว้พระอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม หรือไม่ก็โอนเข้าบัญชีให้หมอหนิงมาขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ